ส่วนใครที่ใช้โครงการคนละครึ่งนะครับ อย่างที่คุยกันนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็จะหมดเขตแล้วรีบใช้กันด้วยดูในแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่พูดถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับถือว่าเป็นช่องทางหลักของรัฐบาลนะครับในการดำเนินโครงการต่างๆ คนละครึ่งนะครับที่ผ่านมาก็มีมาตรมสามสิบสามเรารักกันมีเราเที่ยวด้วยกันต่างๆนะครับต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่ล่าสุดเนี่ยมีการแชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับตามสื่อต่างๆ โดยเฉพาะสื่อออนไลน์ บอกว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเตรียมเปิดให้กู้ฉุกเฉิน วงเงินถึง ห้าพัน บาทเข้าไปกู้ได้ รู้ผลภายใน สาม นาที ปรากฏว่าข่าวแบบนี้เนี่ยออกมาอีกแล้ว แต่ล่าสุดนะครับทางธนาคารกรุงไทยเองก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าข่าวที่มีการพูดถึงเนี่ยเป็นข่าวปลอม
อืม
อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าแชร์กันเด็ดขาด อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ เรื่องนี้นะครับทางโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฝ่ายการเมือง คุณนพวรรณหัวใจมั่นนะครับก็ออกมาชี้แจงถึงข่าวต่างๆนะครับที่ปรากฏกันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันแชร์กันเยอะมากๆเลย
ค่ะ
ตามโลกออนไลน์นะครับบอกว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดให้ยืมเงินฉุกเฉิน ห้าพัน บาท อนุมัติไวใน สาม นาที ปรากฏว่าทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยเขามีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ถามไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยนะครับซึ่งธนาคารกรุงไทยออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นข้อมูลเท็จอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับมีการชี้แจงแบบนี้ บอกว่าธนาคารนะครับไม่มีนโยบายในการให้สินเชื่อ หรือว่าให้ยืมเงินสดนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะครับด้านการเงินระบบเปิด สามารถใช้บริการนะครับแม้ว่าคุณจะไม่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงไทยก็ตาม ซึ่งบริการของเขานะครับก็จะมีทั้งบริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า e-wallet รองรับนะครับการทำธุรกรรมโอนเงิน เติมเงินชำระค่าสินค้าค่าบริการต่างๆ นอกจากนี้ครับยังเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของภาครัฐหรือว่า G-Wallet ด้วย รองรับนะครับการทำนโยบายของภาครัฐนะครับอย่างโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน เราชนะนะครับมสามสิบสามเรารักกันนะครับก็จะต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
นอกจากนี้ครับมีบริการนะครับกระเป๋าสุขภาพด้วยนะครับสามารถที่จะตรวจเช็คสิทธิ์ด้านสุขภาพผ่านเป๋าตังก็ได้
อืม
นอกจากนี้นะครับก็มีเรื่องของการลงทุนนะครับสามารถที่จะลงทุนพันธบัตรรัฐบาลนะครับผ่าน wallet ของสบมรวมไปถึงนะครับบริการนะครับที่เกี่ยวข้องกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่ากยศนะครับก็จะช่วยให้การจัดการบัญชีกยศนั้นสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นยืนยันอีกครั้งนะครับว่าข่าวที่ออกมาเป็นข่าวปลอมอย่าแชร์นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเองมีข้อสงสัยต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Page ของกรุงไทยแคร์หรือว่าโทรไปที่ call center นะครับของทางธนาคารกรุงไทยก็ได้ เบอร์โทรศัพท์จำง่ายๆ ศูนย์สอง แล้วก็ตามด้วยเลข หนึ่ง อีก เจ็ด ตัว โทรไปสอบถามกันเลยนะครับ
ค่ะ
พอเห็นข่าวแบบนี้ เพราะว่ามันมีข่าวกันบ่อยๆนะเหมือนกันนะคุณมิ้วหลายคนเองก็ไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
ก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ถูกต้องนะคะ ย้ำกันเมื่อวานรายการของเราก็นำเสนอไปแล้วนะคะ นอกจากถ้าเจอ เอส เอ็ม เอส แปลกๆ รู้ตัวว่าน่าจะหลอก ไม่ว่าจะเป็นหลอกโอนเงินก็ตาม หรือว่าชักชวนเล่นเว็บไซต์การพนันก็ตามนะคะ
อืม
โทรไปให้ระงับได้ให้ทางค่ายมือถือของแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขาบล็อกได้
ครับ
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็ย้ำกันหน่อยก็คือทาง call center ของกสทช.นะคะ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ย้ำกันอีกสักครั้งค่ะ